โยสวัสดีทุกคนแล้ววันนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะ ซึ่งเราจะมาทำข้อมูลเคมูล่ากันนั่นเอง ซึ่งจากการโหวตจาก ห้า คนเนี่ยก็ชัดเจนว่าเคมูล่าเป็นฝ่ายชนะไปนะ ซึ่งคนที่เหลือเนี่ยก็ไม่ได้มาโหวตด้วยนะ เพราะว่าเขาน่าจะไม่รู้ว่ามีการโหวตเกิดขึ้น แต่ก็ไม่เป็นไรฮะเราก็ไปเริ่มแบบ วาย จี ก็เลยทีเดียวถ้าให้มันเป็นแบบนี้แทบทุกครั้งเลยนะ แต่ก็ช่างเรื่องนะแล้วไปเริ่มกันเลยว่าเปิดมาเนี่ยเราก็จะเจอเด็กคนหนึ่งที่ไปเจอกับซากนกที่เต็มไปหมดถ้าเด็กคนนี้เนี่ยจะต้องไปบอกคุณครูแต่ว่าคุณครูเนี่ยสงสัยว่าเด็กคนนี้ชอบฆ่านกหรือเปล่าแล้วก็ตัดมาอีกทีก็ได้มีกลุ่มสาวๆที่ขึ้นไปปิกนิกบนภูเขาคิวชูไดนี้ซึ่งก็เป็นภูเขาเดียวกับที่มีศพนกก่อนหน้านั้นนะแต่อยู่ดีๆเนี่ยก็ได้มีฟันออกมาแล้วแถมสัตว์ประหลาดมาด้วยว่ะทำให้พวกเธอเนี่ยเตลิดเถิดเทิงกันเลยทีเดียวแล้วแน่นอนว่าเรื่องนี้ก็ไปถึงหูของหน่วยวิทยาแต่ว่าหน่วยวิทยาเนี่ยก็คิดว่ามันแค่เรื่องแต่งไม่มีอะไรมากหรอกก็เลยให้เจ้าหน้าที่ฟูจิเนี่ยไปจัดการคนเดียวหลังจากที่เจ้าหน้าที่ฟูจิได้ตรวจสอบไปสักพักเนี่ยก็ไม่เห็นอะไรแต่ว่าโฮชิโน่เนี่ยก็มาด้วยแบบงงๆแอบมาได้ยังไงวะเนี่ยซึ่งหลังจากลงยานไปเนี่ยก็ได้มีคนหนึ่งที่พาไปตรวจสอบซึ่งสถานที่ที่มาตรวจสอบเนี่ยก็เต็มไปด้วยแผ่นดินไหวอะไรนะหลังจากนั้นเนี่ยก็ไปที่ศูนย์สังเกตการแผ่นดินไหวซึ่งก็ได้ทำให้รู้ว่ามีการตรวจพบแรงสั่นสะเทือนเล็กๆน้อยๆที่คล้ายกับสิ่งมีชีวิตแต่ในตอนที่กำลังจะบินกลับนั้นก็ได้มีหมอกโผล่มาอีกแล้วทำให้หน่วยวิทยาเนี่ยจะต้องจริงจังกับเรื่องนี้แล้วเมื่อพวกเขาไปถึงสถานที่เนี่ยก็มีแต่หมอกล้วนๆเลยนะแล้วก็หมอกนี่เนี่ยไม่ใช่หมอกธรรมดาจะเป็นหมอกพิษหรือว่าแก๊สพิษนั่นเองหลังจากได้ลงจอดยานเนี่ยก็ได้ไปเจอเคมูล่าที่ปล่องภูเขาไฟซึ่งเป็นตัวต้นเหตุนั่นเองที่ทำให้เกิดควันพิษขึ้นซึ่งเคมูล่าเนี่ยจ้องจะเล่นงานยานของโอชิโน่อยู่แต่ว่าโอชิโน่ก็รอดมาได้เพราะคำแนะนำของหัวหน้ามุรามาสึหลังจากนั้นก็ต้องมาคิดแผนที่จะจัดการเคมูล่าแล้วแต่ว่าอยู่ดีๆโอชิโน่ก็ได้เดินมาบอกเรื่องจุดอ่อนของสัตว์ประหลาดเฉยเลยเอาง่ายว่าโชว์เทพโชว์เทพแบบ Genius แต่ก็ไม่ใช่ว่าสร้างเสร็จทันทีทำให้เคโมล่าเนี่ยได้ทำลายแบบมันๆกันเลยทีเดียวซึ่งหลังจากเคโมล่าได้ทำลายไปเรื่อยๆจนมาเจอกับกลุ่มทหารเนี่ยก็เลยโดนยิงแบบกระกระกระกันเลยทีเดียวแต่สุดท้ายก็เหมือนจะไม่ไหวนะเลยทำให้อุลตร้าแมนเนี่ยจะต้องมาจัดการแล้วซึ่งพี่แมนเนี่ยก็ไม่รีรอช้ามากที่จะยิงลำแสงสเปเซียมใส่แต่มันไม่เป็นอะไรเลยเนี่ยดิกลางวันนี้คงประมาณว่าเอาจริงดิมันเป็นแบบนี้หลายตัวนะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยอีเดียก็ได้มาพร้อมกับอาวุธใหม่พร้อมจะปราบเคมูล่าแล้วโดยใช้อาวุธใหม่เนี่ยยิงเข้าไปที่สมองของมันที่ติดอยู่บนหลังของมันนั่นเองแต่ว่ามันไม่สามารถที่จะยิงตรงๆได้นะเพราะว่ามันมีกระบังมาปิดไว้อยู่แต่แน่นอนฮะเรามีพี่แมนอยู่พี่แมนก็แหกกระบังออกให้แล้วยิงตู้มเรียบร้อยแตกหลังจากนั้นเคมูล่าเนี่ยก็ได้มุดลงไปในปล่องภูเขาไฟแล้วระเบิดว่ะได้เวลาข้อมูลเคมูล่าอยู่ในหมวดหมู่สัตว์ประหลาดความสูง สามสิบห้า เมตรน้ำหนัก หนึ่งหมื่น ตันสถานที่กำเนิดภูเขาคิวชูไดนี้จุดอ่อนสมองแต่จริงๆสัตว์ประหลาดแทบทุกตัวก็น่าจะมีจุดอ่อนไปสมองเหมือนกันนั่นแหละแค่ว่ามันไม่สามารถที่จะทำลายได้แบบตรงๆนะเคมูล่าเวอร์ชันพาวเวิร์ดอยู่ในหมวดหมู่สัตว์ประหลาดความสูง แป ดสิบห้า เมตร น้ำหนัก สามหมื่น ตัน สถานที่กำเนิดใต้ดินและจุดอ่อนสมองเหมือนกัน Exoskeleton มีกระดูกที่แข็งแกร่งอย่างมาก Energy Ball เป็นการปล่อยพลังงานไฟฟ้าออกมาจากหาง Poison Gas เป็นการปล่อยแก๊สพิษออกมา และเคมูล่าก็ยังมีความสามารถในการขุดดินคล้ายกับตัวอื่นๆด้วยนะ ส่วนเวอร์ชัน Power ก็สามารถที่จะปล่อยแก๊สพิษออกมาได้เหมือนกัน แต่ว่าออกมาจากหางนะ แล้วก็แน่นอนตามมาด้วยการขุดดินได้เหมือนเดิม แล้วก็ยังมีลิ้นที่ยาวมากๆ ซึ่งเอาไว้หยิบของได้ แล้วยังมีฟันที่แหลมคมแต่ไม่สามารถจะกัดตีนอุลตร้าแมน Power ขาดได้ ถึงดูแล้วฟันมันจะดูแหลมก็เถอะแต่มันก็กัดอุลตร้าแมนไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะ ส่วนตอนที่โผล่มาก็จะมีพี่แมนตอนที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ตอนที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วก็อุลตร้าแมน Power ตอนที่ สอง ซึ่งก็ยังเคยโผล่มาในอุลตร้าแมนมังงะปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็ยังเคยโผล่มาใน Terror of Mecha Godzilla แต่เป็นรูปภาพที่แปะไว้ข้างหลังนะ คนสวมชุดคุณคุนิโอะซูซูกิ เดิมทีการออกแบบปากของเคมูล่าจะคล้ายกับแมลง แล้วก็แผ่นหลังของเคมูล่านั้นถูกดัดแปลงมาเป็นแผ่นหลังของเซตตอนนั่นเอง แล้วก็อีกอย่างผมเพิ่งจำได้นะว่ามันโผล่มาในอุลตร้าแมน พี เอส สอง ด้วย แล้วก็เสียงของเคมูล่าเคยถูกดัดแปลงไปเป็นเสียงของเฮโดราด้วย แล้วนี่ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดเท่าที่ผมรู้เกี่ยวกับเคมูล่าคุงแต่ไม่มีคำว่าคุงเติมท้ายนะ ส่วนข้อมูลเสริมในวันนี้นะก็คือสมองยังไงล่ะ ซึ่งทุกคนก็คงจะรู้อยู่แล้วว่าสัตว์แทบทุกชนิดมีสมองกันหมด ถึงเอาจริงๆบางตัวจะไม่มีก็เถอะ แล้วก็แน่นอนว่าสมองนั้นเป็นส่วนที่สำคัญอย่างมากนะ ให้ยกตัวอย่างง่ายๆก็ถ้าไม่มีเนี่ยจะไม่สามารถที่จะขยับร่างกายได้ และจะไม่สามารถที่จะจำอะไรได้หรือยังไงล่ะ แต่ว่าบางคนเนี่ยถึงจะมีสมองแต่ขี้ลืมโคตรเลยนะอย่างเช่นผม ซึ่งข้อมูลก็จะประมาณนี้แหละครับ เพราะทุกคนก็คงจะรู้อยู่แล้วนะ ส่วนวันนี้ตัวผมก็ขอลาไปก่อนแล้วครับ